อันนี้เป็นฐานวัดปริมาณแก๊สหุงต้มอัจฉริยะ
ใช่ครับผม
มันเป็นไงครับ
เอ่อการทำงานคือเราอ่ะจะเอาเป็น ฐานแก๊สนะครับผม
อือฮึ
มาวางคือเราจะเอาฐานแก๊สอะวางบนนี้
อือฮึ
แล้วเราจะเอาน้ำหนักแก๊สนะครับมาทำเป็นเลเวลก็คือจะมีหลอด แอล อี ดี ข้างหน้า
อือฮึ
แบบนี้แล้วพอเวลาเราใช้แก๊สไปอย่างเงี้ยครับน้ำหนักมันก็จะลดลงตัว แอล อี ดี อ่ะก็จะลดลงด้วยแล้วพอมันลดลงปุ๊บเราจะมีการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชัน
อืม
ไลน์ ก็คือจะแจ้งเตือนผ่าน ไลน์ ตอน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ พอแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชัน
อืม
ไลน์ ปุ๊บเราจะมีพอ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยครับเราจะมี ไลน์ แยกเพื่อส่งไปให้ร้าน
อือฮึ อือฮึ
เพื่อให้เอ่อเขาร้านแก๊สอะครับนำแก๊สมาส่ง
อืม
ได้ทันเวลาอะไรประมาณเนี้ยครับผม
อ๋อ
หลักการทำงานจะเป็นประมาณนี้ครับ
อ่าประมาณนี้
ใช่ครับเวลาแก๊สจะหมดเราก็จะมีการแบบว่าเหมือนสั่งแก๊สมาให้ให้มาส่งที่ร้านอะไรเงี้ยครับ
โอ้เยี่ยมเลยคิดได้ไงเนี่ย
ใช่ครับ อ่าอันนี้
ยอดนี่คือปัญหาจริงๆเนี่ยนะที่เราเจอ
มันเป็น คือผมเห็นปัญหาของแบบว่าร้านอาหารเนี่ยครับเวลาแบบไปซื้ออาหารหรือว่ามีลูกค้ามารอแล้วแก๊สเขาดันหมดไม่มีแก๊สที่จะมาเปลี่ยนทันเนี่ยครับเขาต้องเสียเวลาในการโทรสั่งในการรอเงี้ยครับ
อืม ใช่ อืม อืม
เขาจะเสียโอกาสและรายได้ตรงนั้นไป
เยี่ยมเลย
แล้วทางเราจะมีความปลอดภัยก็คือจะมี
อันนี้ อ่ะ
ไอตัวเป็น
เป็นเซนเซอร์แก๊ส
จับตัวจับแก๊สเวลาแก๊สรั่วอย่างเงี้ยครับ
อ๋อตรวจจับได้ด้วย
พอแก๊ส ใช่ครับ
ใช่ครับ
อืม
พอแก๊สแบบสมมติมีแก๊สรั่วออกมาก็จะมีแบบทำเป็นเสียงไซเรนอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
แล้วก็จะมีแจ้งเตือนไลน์แล้วก็มีตัดแก๊สอัตโนมัติครับ
อื
ก็คือเราสามารถ
จะเป็นวาล์วตัวนี้ครับ
ม
ทำผ่านโทรศัพท์ได้อะไรอย่างนี้ได้ครับ
อ่ะฮะ อ่ะฮะ อันนี้มีส่วนประกอบอะไรบ้างที่ต้องรู้อันนี้เป็นไอ้แก๊สวางบนนี้
ใช่ครับ
ใช่ครับข้างล่างจะเป็นตัว
สมมติครูกดกดได้ไหม
load cell ครับ
ได้ครับ
ได้ครับได้
อ่ากดผมไม่ไม่รู้สึกก็ต้องถังแก๊สหนักๆหรือว่าไง
ตัว ใช่ครับ
ใช่ครับ
ต้องประมาณยี่สิบสามสิบโล
อ่าอันนี้แก๊สวางบนนี้ปึ๊บแล้วด้านข้างนี้
ใช่ครับ
แล้วตรงนี้จะเป็น
มีอะไรบ้าง
แอล อี ดี หลอด แอล อี ดี จะขึ้นนะครับผมจะเหมือนเป็นตัวแสดงผล
แสดงผลน้ำหนักหรือว่าไง
เอ่อเป็นแสดงผลของตัวน้ำหนักแก๊สนะครับใช่ตัวแก๊สข้างในปริมาณ
แก๊ส ปริมาณแก๊สอ่
ใช่ครับ
แก๊สใช่
า
ก็เป็นตัวแสดงผลเลเวลออกมา
อืม
ใช่ก็เป็นประมาณนั้น
เอาแล้วมันอ่านรู้ได้ไง
เราเป็นน้ำหนักครับใช้น้ำหนักมา
เออเราจะมี
อ๋อ
เป็นแปรค่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่าโอเค พลิกดูได้ไหมข้างหลังมีอะไรไหม
ได้ครับได้ได้ ข้างหลังก็จะเป็นวงจรก็คือจะมีบอร์ดเป็นบอร์ดของ Arduino ก็จะเป็น อี เอส พี สามสิบสอง กับ
อืม
Arduino Mega ครับผม
อือฮึ
ตัว อี เอส พี สามสิบสอง เนี่ยจะเป็นตัวที่ประมวลผล รับข้อมูลมาแทบทุกอย่างเลยครับ
ขอ
อือฮึ
จะรับตัวน้ำหนักจะรับตัวแก๊สจะคอยส่งแจ้งเตือน
อนุญาตแจ้งประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับ
แล้วก็ส่งผ่านแอปพลิเคชันไลน์
คณะครู และ
อือฮึ
แล้วเราจะมี
นักเรียนนะคะที่เข้าร่วมงาน
แอปพลิเคชัน Blynk ด้วยที่ว่าเอาไว้สามารถ
สุดยอดนวัตกรรมอาชีวศึกษา
เปิดปิดแก๊สได้เวลาอยู่ข้างนอกแล้วเราลืมปิดอย่างเงี้ยครับเราสามารถสั่งเปิดปิดผ่านวาล์วตัวเนี้ยได้
การประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ระดับชาติ
อือฮึ
ประจำปีการศึกษาสองพันห้าร้อย
แล้วก็ส่วนตัว Mega เนี่ยครับ มันจะเป็นตัวไว้แสดงระดับ
หกสิบหกค่ะ
แอล อีดี ครับผม
อีกสักครู่หนึ่ง
อืม
ก็จะมีประมาณนี้ครับ
นะคะท่าน
แล้วเราก็จะมีการวัดแบตที่จะ
เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา
ดูได้ผ่านแอป Blynk ครับผม
ท่าน
อือฮึ
แอปพลิเคชัน Blynk ว่าตอนนี้แบตกี่เปอร์เซ็นต์แล้วควรจะชาร์จตอนไหนอะไรเงี้ยครับ
ยศพงศ์เวนุโกเศษ พร้อมด้วยท่านผู้บริหารระดับสูง
ก็จะประมาณนี้ครับ
จะขึ้นเยี่ยมชมนะคะณ
ลองลองดูได้ไหม ลองสาธิตดูได้ไหม
ชั้นห้านะคะในห้องไดมอนด์ฮอลล์ค่ะ
อ่าลองดูของจริงครับว่าทำงานยังไง
ขอให้
เออ
อ๋อมันต้องใช้ถ่านด้วยใช่ไหมเลี้ยง
คณะคุณครู
ใช่ครับ
และนักเรียน
วงจร
เออแต่อันเนี้ยมันจะใช้ไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีเราเตอร์ Wi-Fi ครับ
ประจำจุด และเตรียมความพร้อมด้วยนะคะ
อ๋อเอาไม่เป็นไร
ตัวเนี้ยตัวนี้จริงๆมันจะต้องมีตัวเราเตอร์ Wi-Fi มา
และในเวลาสิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
อ่า ลองลองลองตั้งให้ดูห หน่อยว่าเป็นตั้งไง
จะเป็นพิธีเปิดงานสุดยอดนวัตกรรมการประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคน
ได้ครับ ไม่ได้มี
คืออันนี้ก็คือ
รุ่นใหม่ประจำปีการศึกษา
เช็คน้ำหนักได้ไหมว่ามีแก๊สอยู่
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ตอนนี้ทำงานได้ไหม
ณ
รู้ไหม
ไดมอนด์
อ่าตอน
ไม่ได้
ฮอลล์
นี้ไม่ได้ครับเพราะมันต้องเชื่อมอ่า Wi-Fi ก่อน
ครับเราไม่มีเราเราไม่มี Wi-Fi
อ๋อ Wi-Fi ไม่มีหรือว่าไง
ใช่ครับ
แล้วไอ้นี่ไอ้นี่คืออะไรนะอีกทีเมื่อกี้
อ่าตัวนี้จะเป็นวาล์วครับวาล์วตัดแก๊ส
คือเวลาแก๊สรั่ว
เวลาเกิดการแก๊สรั่วครับมันจะตัดวาล์วไม่ให้เกิดการแก๊สรั่วต่อไปเอาไว้ป้องกันตัวผู้ใช้งานเนี่ยครับ
อ๋อ อือฮึ
ครับผม
อันนี้ก็ safe นะ safety ไว้
ใช่ครับเป็นตัว safety ครับ
ถ้ามีคนสนใจนี่ขายแพงไหมร้านข้าวแกงร้านอาหารตามสั่ง
เอ่อ อยู่ที่ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทครับ
อ๋อ ก็ไม่สูงมากนะ ราคาเข้าถึงได้
ใช่ครับเพราะถ้า ถ้าเป็นตัวที่ผม research มาตัววาล์วอย่างเงี้ยครับเป็นแค่ตัวตัดแก๊สบอกอย่างเดียวไม่มีบอกเลเวลครับผม
อ่า อ่าตัวเนี้ยนะอ่า
ใช่ครับ
จะเป็นตัวแบบนี้แล้วก็เขาจะมีเป็นเครื่องของเขาอะครับ
อ่า
เป็นตัวนั้นมาจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย
อือฮึ
เราเลยทำเครื่องนี้ออกมาให้อยู่ในราคา สองพันห้าร้อย ที่ถูกลงกว่าครึ่งหนึ่งให้จิบหยิบจับต้องง่ายไม่ราคาแรงเกินไปเงี้ยครับแล้วก็มีความปลอดภัยสามารถสั่งแก๊สให้ได้ด้วยประมาณนี้ครับ
อืม อ่า อ่าอ่า อ่า อ่าฮะ
แล้วอุปกรณ์อย่างเช่นบอร์ดหรือวงจรเนี่ยครับ
อ่า
ที่เราเลือกใช้มาเพราะมันเป็นอุปกรณ์ที่นิยมและหาซื้อตามท้องตลาดได้ง่ายครับ
อืม หาได้ในท้องถิ่นเรา
ใช่ครับ
อืม เวลาเปลี่ยนเวลาอะไร
เวลาเปลี่ยนเราก็จะหาซื้อได้ง่ายไม่ต้องแบบสั่งออกมาจากเมืองนอกเงี้ยครับเราสามารถหาซื้อได้เลยตามท้องตลาดจะมีครับผม
ใช่ เราอยู่แผนกอะไรกันสองคนครับ
อ่าอยู่แผนกอิเล็กทรอนิกส์
อยู่แผนกอิเล็กทรอนิกส์ครับ
วิทยาลัย
เทคนิคนครนายกครับ
โอเคขอบคุณมากเราต้อง
โอเคครับขอบคุณมากครับ
นี่นะ
ใช่ครับอันนั้นจะเอาไปทดลองกับร้านแก๊สแล้วก็ร้านอาหารมาครับ ทดลองการใช้งานจริง
อ่า มัน มันไม่มีล้อใช่ไหม
เอ่อไม่มีล้อครับจะเป็นตัวฐานเลยเพราะถ้ามีล้อเนี่ยมันจะเลื่อนไปเลื่อน
อ่า
มันจะเคลื่อนที่
มาแล้วมันจะไม่สะดวกต่อการเปลี่ยนถังหรือเปลี่ยนอะไรเงี้ยครับ
อ่า